สวัสดีครับมะตูมนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของแฟนมะตูมนะครับพี่เวแล้วก็เป็นวันที่ครบรอบคบกัน 5 ปีก็ มะตูมก็ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์เขายังไง เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแต่มะตูมก็รู้ว่าพี่เวเนี่ยชอบ พีทวงออกัสนะครับก็คือเพื่อนมะตูมเองซึ่งไม่เคยเจอกันมาก่อนพี่เวคือชอบมากอะไรอย่างเงี้ยมะตูมก็เลยทำมีเซอร์ไพรส์เล็กๆมาให้เขาวันนี้นะครับที่ร้าน
หากลมพัด ไม่ปลิวปลิดใบไม้ไหว เธอนั้นเพียงเดินผ่านไป อาจเป็นเสี้ยวนาทีที่
แล้วก็คือตอนนี้กำลังหลอกให้เขามาอยู่ตรงนี้อยู่ว่า
ฉันและเธอคลาดกัน
จะหลอกมาทำธุระแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาก็ยังไม่รู้ก็
หากดอกไม้ ผลิบานอย่างไรสีสัน
อยากจะเห็นสีหน้าเวลา เราทำเซอร์ไพรส์ให้เขาเหมือนกันก็ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะไม่เคย
ไม่งดงามพอให้ฉัน หยุดและพบ
ทำอะไรแบบนี้ให้ใครก็
เธอในตอนนั้น
ทำให้เขาเป็นคนแรกก็รอดูแล้วกันนะครับว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
วันนี้จะเป็นอย่าง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
โอ้ยพีทโอ้ยพีทโอ้ยพีท
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
นี่คือของฝากของตูมนะ กอดหน่อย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 โอ้ย
หากลมพัด ไม่ปลิวปลิดใบไม้ไหว เธอนั้นเพียงเดินผ่านไป อาจเป็นเสี้ยว
ตอนนี้นะครับก็ให้เขาเจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อ๋อ รู้สึกไงบ้างครับที่สองคนรักกันแล้วตัวเองไม่มี
คือรู้สึกแบบความรู้สึกมันล้นทะลักมากจนรู้สึกแบบ ขับดีกว่าไหม
ไม่คุณพีน่ารักมากต้องขอบคุณเพื่อนสาวอุ้ยไม่ใช่สิขอบคุณน้องพีสุดหล่อของเรา นะครับเนี่ยก็ มีอะไรจะขอบคุณพีทไหมครับขอบคุณพีท
ต้องขอบคุณพีทมากๆนะครับเขา ไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่ก็ยังอุตส่าห์มาเนาะ
เปล่าหรอกมันว่างทุกวันเนี่ย
ว่างว่าง
ขอบคุณมากแล้วก็ฝาก Club Friday ด้วยนะครับยังไม่จบตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะไปก่อนนะ
แล้วก็ขอบอกว่าวันนี้นะครับมะตูมทำให้ผมมีความสุขมากน้องพีททำให้ผมมีความสุขมาก แล้วก็รัก
สรุปนี้เป็นเมียที่สองแล้วเหรอไม่ได้นะ <laughs> โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ เนี่ยร้องไห้ทำไม พีทนี่ไงตัวจริงชอบไม่ใช่หรอ
หากลมพัด ไม่ปลิวปลิดใบไม้ไหว เธอนั้นเพียงเดินผ่านไป อาจเป็นเสี้ยวนาทีที่ฉันและเธอคลาดกัน หากดอกไม้ ผลิบานอย่างไรสีสัน ไม่งดงามพอให้ฉัน หยุดและพบเธอในตอนนั้น วันนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา จับมือเธอซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน จากวันนี้จนนานแค่ไหน จะขอแค่มีเธอข้างกาย โชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี ได้พบเธอ